สวัสดีครับ เอาเป็นคนใหม่นะครับ อยู่กับพี่โมงคนส่องเลข วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อยู่ที่
สวัสดีครับผม
เราอยู่ที่วัดบางแก้วเนาะหลวงพ่อโตทันใจวันนี้เรามาตามเลขกับ ศาลแม่ยานาง
มีท่านผู้ชมบอกว่าอยากให้มาขอโชค
ศาลแม่ยานางใช่ ใช่มีแม่ใส่เงินเนาะกับแม่อะไรนะ
ศาลนี้ แม่นาง
แม่นาง
แม่นางกับศาลแม่ใส่เงินแม่ตะเคียน
แม่ใส่เงินแม่ตะเคียนเป็นศาลที่ อองได้
น้องอองถูก
เออได้เงินแสนมาแล้วนะครับ
ใช่
อ่าวันนี้เราก็เลยมีเวลา
ออง อองได้รับโชคที่นี่นะผู้ชมเนาะเก้าแสนเอ้เก้าหมื่นกว่า เก้าหมื่นเจ็ดนะ
ก็คือร้อยคูณร้อยนั่นแหละ เออก็เกือบแสนวันนี้เราจะมาตามแต่วันนี้น้องอองไม่มานะครับเดี๋ยวเราจะหาเลขไปฝากน้องอองด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะเลขอะไรเนาะไปฝากท่านผู้ชมทุกคนเนาะ
มีแค่เราสองคน
นะครับสองคนนะครับก็แล้วก็สถานนี้สถานที่ตอนที่เราถ่าย
เมื่อคืนวันนั้นที่มาขายข้อหมื่น
เมื่อคืนที่ที่เราถ่ายข้อมือนี่
ครับ
ใช่
วันนี้เราก็เลยถ่ายตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวจะวันหลังค่อยมา ข้อหมื่นทีนึง
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาชุดก่อน
คือคือ คือวันนี้คือวันนี้เรามาตามให้เนาะ
อืม
ว่าที่ที่เล่าให้ฟังว่าเราจะมาถามที่วัดว่ามีเหรียญหรือเปล่าซึ่ง
อ่า
อืม
เราค้นหาทางอินเทอร์เน็ตแล้วว่าวัดเนี้ยมีมีเกี่ยวกับศาลพ่อหมื่นมีเกี่ยวกับพ่อหมื่นไหมไม่มี
วัด
นะครับไม่มี
งั้นเดี๋ยวนี้เลขอะไรก็แล้วก็ให้ทุกคนติดตามนะครับ
ไปกันเลย
ไปกันเลยครับ
ครับผม ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะนะครับก็เดี๋ยวเรามา ส่องเลขกันนะครับ หัวมันไอ้นี่ มากล่าวตั้งนะโมสามจบ นะครับเพื่อเป็นการบอกกล่าวกับ ศาลตายายแล้วก็แม่ตะเคียนนะครับสา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ แม่ตะเคียนวัดบางแก้วนะแม่ใจเงินแล้วก็ แม่ย่านางนะครับวันนี้ ผมบ่าวเอสอ่าบ่าวเอสคนใหม่กับคนส่องเลขนะมาขอโชคขอลาภกันที่นี่เนาะหวังว่า ทางแม่ตะเคียนแล้วก็ แม่แม่ทั้งสามแม่นี้จะเปิดทางให้กับลูกหลานได้รับ ได้สัมผัสเนาะแล้วก็ได้รับเลขที่จะโผล่มาให้ลูกได้เห็นขอให้เป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทางบ้านด้วยเด้อสาธุ
มีนกเข้าไปทำรังในแม่ตะเคียน
จริงเหรอ
ได้ยินเสียงลูกนก
เออได้ยินเสียงอยู่เนาะยินเสียงร้องเนาะ
อืม
ใช่เปล่า
ใช่แล้วเมื่อกี้เห็น
มันโดดออกมาหรอ
มันถีบอะไรออกมาไม่รู้นี่นะครับ นี่ มีนกเข้าไปทำรังนี่ นี่ครับผมเห็น กำลังเจาะ
สาธุสาธุ ไม่ได้มีแต่เรานะท่านผู้ชมนะที่มาขอโชคที่นี่นะก็มีหลายๆท่านเข้ามาขอโชคเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรา ขอ ขอตั้ง
เดี๋ยวให้พี่มง ให้พี่มงจุดธูปเลขมงคลด้วยนะครับ
เดี๋ยวเอาดอกไม้แช่ไว้ก่อนเนาะ
ได้ได้ได้
เผื่อ ดอกไม้ได้
อยู่ได้นานๆอยู่ได้นาน
งามหลายๆวัน
อ่ะพี่มงจุดธูปเลขมงคลเดี๋ยวผมจุดเทียนให้นะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมเราก็ เอาไว้อย่างนี้นะ
พี่มง
สาธุสาธุ
อ่ะธูปเลขมงคลครับ
อ่ะท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวผมจะจุดธูปเลขมงคลให้กับท่านผู้ชมท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเดี๋ยวถ้าใครได้เห็นเลขนี้ก็เอาไปเสี่ยงโชคดูนะแล้วก็ปักเป็นส่วนตัวดูนะครับเพื่อจะได้รับโชคกันเนาะ
ก็ เราให้แอดมงนะครับตัวแทนจุดธูปเลขมงคลเนาะ จะได้มงคลสมชื่อเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
แอดมงคลจุดธูปมงคล
ขอให้เลขนี้เป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทางบ้านนะ
ก็ขอให้ได้รับเงินแสนเหมือนกับน้องอองเนาะ
ใช่ ได้รับโชคกันนะครับก็ และบางคนบอกอยากปลดหนี้นะก็ขอให้ทุกคนได้สมหวัง ท่านผู้ชมเชื่อไหมวันนั้นที่ผมมาส่องกลางคืนเนี่ยผมเห็นตรงนี้ตกใจหมดเลย นะน้องเขาเรียกอะไรตุ๊กตาอะไรเอ็ดเดือนนี้ เขาเรียกตุ๊กตาเลย นะ
ตุ๊กตา
จำได้ไหม
ตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยเมื่อก่อน
อ๋อลูกเทพนะครับ วันนั้นเห็นเป็นผมนะตกใจหมดเลยแล้วก็ผมเห็นด้านหลังนะท่านผู้ชมนะเป็น คนยืนครึ่งท่อนเนาะ เฮ้ยเหมือนมีคนมาลื้อออกอะเดี๋ยวไปดูดิส่องดิ
ได้แล้วนะฮะธูปเลขมงคลเดี๋ยวเราจะปักไว้ตรงไหนดี
ใช่ครับท่านผู้ชมนี่นะ เดี๋ยวปักไว้นี่แหละเนาะ
เออใช่
ขอให้เป็นเลขนำโชคสำหรับชมท่านเด้อสาธุสาธุ
เอาละครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะ เดี๋ยวเราไปส่องเลขกันที่ขอนไม้ตะเคียน นี่ไงเนี่ยมาทำรังอยู่อะ นกอะไรไม่รู้อะ
ตรงไหน
เนี่ยในรูนั่นเลยในโพรงเลยมีเสียงกิ๊กก๊กนั่นแหละนั่นแหละเมื่อกี้เห็นแล้วก็เห็นถีบอ่าเศษไม้ออกมาเกลี่ย
เนี่ยเหรอ ไปส่องเลขกันดีกว่า
ส่องเลขกันดีกว่า
อันนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมผมส่องตรงที่ วันนั้นที่ผมเห็น ครึ่งท่อนก่อนนะที่มีคนยืนนะ คือตรง มันไม่ใช่ชุดนะแต่มันวันนั้นมันเหมือนเป็นชุด ลงมาเหมือนกันนะท่านผู้ชมตรงนี้ มีคนเอาของอะไรมาทิ้งเปล่าเอง แล้วก็มีคนมาขอโชคอยู่นะเนี่ย
เห็นมีไข่มุกเอาอะไรสร้อยมาให้แม่อยู่
นี่นี่มีมีอันนี้อยู่เนี่ย รอยแป้ง
อืม
อื แต่ขอนั้นเริ่มผุหมดแล้วเนาะ ขอเริ่มผุแล้วเนาะว่าเวลาหาก็ต้องเข้าไปข้างในอ่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเข้าไม่ได้ไงไม่มีช่องตรงเนี้ยเวลาจะเข้าไปหาทีก็ต้องมุดมุดรูเข้าไปเลย เนาะไปดูกันเอสป่ะ
อันนี้ไม่ต้องมุดหรอกเห็นเลขสามขึ้นนะ นะ
ตรงไหน
เหนือรูอ่ะ เหนือรูมีเลขขึ้นอยู่ ตอนนี้เห็นเป็นเลขสาม นี่ไง
อืม นี่นะตรงนั้นนะนี่
นี่เนี่ยเนี่ย
ตรงนี้ก็มีนี่นี่นี่
ไม่หมายถึงหมายถึงหมายถึงงั้นหมายถึงตรงนั้นแหละ
นั่นเหรอ
เออเนี่ยที่หมายถึงตรงนี้เนี่ย จะเป็นแนวนอนสามอะไรสักอย่างสามเก้าเหรอ
อืม
เนี่ย
เออเป็นเลขอยู่นะท่านผู้ชมลอง
เป็นเลขเป็นเลขเออ
ลองสังเกตกันนะคล้ายๆมันมีเลขบอกอยู่นะ
ใช่ ชัดด้วยนะ
เออ เดี๋ยวเอสตั้งกล้องแบบนี้ก่อนเผื่อคนดูจะเห็นเลข
อืม โอ้เสียงดังมากเลยเสียงนก
อยู่ในไหนเนี่ย
ไม่รู้เออ
นี่ท่านผู้ชม ตรงนี้เขาก็มีการมาไหว้
นี่ นี่แล้วข้างล่างนี่ก็เป็นรูนกนะที่ไปทำรังในขอนไม้ตะเคียน
คนไทยเขาจะบูชาตรงนี้กันเยอะเหมือนกัน เขาชวน
มีเสียงด้วย
เราให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะว่ามีเลขอะไรบ้างตรงนี้อะไรคืออะไรไม่รู้
มีเสียงออกมาจากรูนก
อ๋อเขาโชว์ของเรือโบราณตรงนี้จะเป็นเรือแม่ย่านางเนาะ อันนี้ก็มีขอนตะเคียนอยู่ด้วยนะที่เขาปลูกไว้นะท่านผู้ชม
ตรงนี้จะเป็นเลขอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูเนาะ
แล้วทำไมเขามีสังฆทานอยู่ที่นี่อ่ะ เอาสังฆทานถวายที่นี่เหรอ เนี่ยคือสังฆทาน
อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นหนึ่งสามเก้าเนาะ นี่โอเค
เวลาหาเลขอะถ้าแบบว่ามันสะดุดตาปุ๊บอะ
นี่
นั่นแหละคือเลขที่ชัดเจนสำหรับเรานะท่านผู้ชม ไม่เหมือนมี เลขหกป่ะ อยู่ที่องค์พระท่านผู้ชมนะเลขหกป่ะเนี่ย
ขี้ นี่อันนี้ขี้นกบานเลยเนาะ
อุ้ยตัวนี้เหมือนเลขเก้าสามท่านผู้ชม นี่เก้าสามหรือเปล่าบนนี้นะ บนยอดของพระนะครับเป็นเลขเก้าสามป่ะ นี่นะครับเก้าสาม อืม อืมชัดอยู่เลขเก้าสามนะครับท่านผู้ชม
ที่แรกที่แรกก็ตกใจนะครับว่า เอ๊ะ มีเสียงอะไรดังเหมือนเสียงงูเสียงอะไรไกลว่า
เป็นเสียงนก
เป็นเสียงรังเป็นนกอยู่ฮะ
นกอยู่ในรูนั่นเหรอ
ใช่ เนี่ย เสียงตลอดเลยไอ้ออไอ้ออเนี่ย
ไม่ใช่งูอยู่ในนั้นใช่ไหม
ก็ขี้เนี่ยเนี่ยขี้นกเนี่ย เห็นว่าข้างล่างมีแต่ขี้นกนั่นเลย นี่แล้วก็เลขที่เห็นคือเลขอยู่ตรงนี้นะ โอเคอ่ะหนึ่งชุดละ
เหมือนคล้ายๆเลขอยู่เหมือนกันแต่ว่า สะดุดตาตรงเนี้ยเอสดูดิ
โอ้ที่ขอนั่นเหรอ
มันเลขเลย
เหมือนเลขเลยเหมือนเลขเหมือนเลขอืม อ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวเรามอบอาวุธให้กับพี่มงก่อนเนาะ
จริงเหมือนเลข
ซึ่งเราไม่ได้เคยมอบ สิ่งนี้นานแล้ว
มีน้ำหอมปะ
นั่นก็คือ
น้ำหอม
น้ำหอมมงคล
น้ำหอมมงคลนะผู้ชมนะวันนี้
กับแป้ง
วันนี้ลองดูนะครับน้ำหอมมงคลเฮ้ยแต่ตรงนี้เป็นเลขจริงๆนะเอ็ดนี่ เนี่ย
ก็ไม่ต้องส่องสิแปดห้าหรอ
ไม่รู้ดูในกล้องดิ เก้า เออ เลขอะไรวะเดี๋ยว
แปด แปดห้า อืม
แปดห้าแล้วนะ
ใช่ใช่
เห็นเป็นเก้า เก้าศูนย์นะ
นั่นเลขแปดวงกลมสองอันแล้วตัวหลังก็เป็นเลขห้า ถ้าอยู่นอกถ้าไม่อยู่ในกล้องชัดกว่าอีก ดูในกล้อง ดูในกล้องมันยังเบเบ ถ้าดูตาเปล่าชัดกว่านี้
ไม่เห็น เห็นในกล้องอ่ะเป็นเลข
อ๋อพี่มงจะบอกว่าเป็น
เนี่ยเป็นเลขเก้าเนี่ย
เป็นเก้าศูนย์เก้า
เก้า ศูนย์ อันนี้เหมือนห้า
เก้า เหรอ
อืม เหมือนเก้าศูนย์ห้าเหมือนกัน
หรือเก้าศูนย์เก้าอ่ะ
ใช่
ถ้าบอกเก้าจะมาแล้วก็เอาให้เต็มที่ไปเลย เนาะ เก้าศูนย์เก้าแล้วกันนะอันนี้ ของพี่มงจะให้ไปเก้าศูนย์ห้าเนาะ โอเค
เหมือนเลขเนาะ
มันเลขมันเลขมันเลขครับ
อืม แต่ว่าเดี๋ยวลองลองลงน้ำหอมมงคลดู ใช่ไหมพี่เอส
ถูกต้องน้ำหอมมงคลแม่ตะเคียนรักแม่ตะเคียนหลง
อืมฉีดที่ไหนเลขขึ้นที่นั่นเพียงเพียง
ใช่
สาธุสาธุดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานเด้อวันนี้ลูกหลานมาช่วงเย็นช่วงค่ำเด้อ ก็ขอให้ได้รับโชคกันทุกคนเด้อสาธุสาธุ รู้สึกว่าไฟมันจะสว่างมากไปเปล่า อืม
ลงแป้งไหม
เดี๋ยวจะลงแป้งอุ้ยก่อนลงแป้งก็เหมือนเป็นเลขขึ้นมาเหมือนกันเอ็ด เห็นไหม อันนี้เลขแปดป่ะเนี่ย เนี่ย แปด สองแปดเหรอ ฮะ อันนี้เหมือนแปดท่านผู้ชมเหมือนสองเหมือนแปด แต่ไม่ชัดเจนหรอกเอาแป้งลงเลยแล้วกัน แป้งหมดเลย
นั่นแหละได้แล้ว
ลืมซื้อมา
เลขได้เลขแล้ว
อืม
ต้องรูปไหมหรือไม่ต้อง
เห็นไหมเห็นเลขไหมล่ะถ้าเห็นก็จะเอาแบบนี้เลย
เห็นแต่เห็นแต่เป็นเลขเดิมที่ออกไปแล้วไง
ทำ เลขอะไรอ่ะ
เห็นหกห้า
เหรอ อ่ะ ลองปรับไฟเป็นสีนี้ดูท่านผู้ชม เอสเป็นไฟสีนี้ปะ
เห็นเป็นเป็น
เป็นใช่ไหม ลองรูปดูไหม
รูปเหอะ
เผื่อมีคนเห็นเลข
อืม ถ้าไม่รูปก็เห็นแล้วนะสามตัวนะ
เห็นตัวนี้ด้วยนะเนี่ย
นั่นนั่นนั่นอันนั้นตัวที่สองตัวหน้าเป็นหก
ไหนนี่เหรอ
ตัวตัวที่ตัวที่สอง
เนี่ยเหรอ
อันนั้นตัวที่สองตัวหน้าตัวหน้าเป็นหก
แป้งนี้เหรอ
ใช่นี่นี่นี่หกใหญ่เลย หกม้วนเลยอ่ะ
นี่เหรอ
นั่นแหละอ๋อนั่นแหละนั่นแหละ
หก
หกเออ
หกห้าเหรอ
ใช่มันหกอะไร
มาแล้วนะ
แต่มันสามตัวไง
เดี๋ยวนะดูดีๆท่านผู้ชมผมว่า ตรงนั้นน่ะน่าสนใจนะครับตอนที่ผมชี้ตอนแรกนี่ เหมือนเลขสาม สาม อะไรเนี่ยเอ็ดหนึ่งแปดหรือเปล่า สามหนึ่งแปดหรือเปล่าหรือว่าไง เห็นไหม เดี๋ยวลองเอาอะไรมาขูดหุ้ยแต่ตรงนี้เหมือนเลขมันนะเอสนี่ นี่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 
เจ็ดสามเหรอ
เนี่ยเลขเก้าป่ะ เลขเก้านี่
กล้องนี้เป็นเจ็ดอ่ะเป็นเจ็ดกับเลขสามอ่ะ เป็นเลขเจ็ดกับเลขสาม
เห็นเป็นเลขเก้านะ
เนี่ยชัดเลย เลขเจ็ดแล้วมีขีดตรงกลางด้วย โอ้ยแปดพี่มง
ฝั่งนู้นว่าแปดฝั่งนี้เลขเก้า
เออแปด
มาดูฝั่งนี้ดิฝั่งนี้เป็นเลขเก้านะ นี่เลขเก้า นี่ตัวนี้ตัวนี้ดำๆนี่ ดำๆเล็กๆนี่นะ
อืม
เอาใหม่เอาใหม่ เอาตัวใหม่เอสเอาตัวใหม่เริ่มใหม่ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวดูตัวอื่นก่อนนะ เผื่อมีตัวอื่นที่ชัดเจนกว่าท่านผู้ชมลองดูนะ อาคิดว่าตรงเนี้ย เป็นเลขสาม เลขแปดเลขหนึ่งหรือเลขเจ็ด เห็นไหมเอ็ด ถ้าไม่เห็นจะลงแป้งแล้วนะ
ลงเลย
เดี๋ยวเอา นี่มาเขียนก่อนได้ไหม
ได้
ออกไม่ได้เอ็ด ออกไม่ได้
ได้สิทำไมทำตัวผอมๆออกเลยแล้ว
เอาก้านธูปให้สังเกตตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะ นี่นะเลขสาม มันจะมีวงแบบนี้
<coughs>
เลขสาม อันนี้เลขแปด อันเนี้ย เลขหนึ่ง หรือเลขเลขเจ็ด ชัดไหม
ชัด
ถ้าไม่ชัดจะฉีดน้ำหอมแล้วนะ
ชัดแล้ว
นะตัวอื่นนะ
อืม
อ่ะตัวนั้นชุดหนึ่งนะเอาเป็นว่าชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองลองฉีดน้ำหอมลงดูเนาะเผื่อจะเลขอื่นนะ
อืม น้ำหอมมงคล
อืม
ฉีดแล้วมงคล
แต่จริงๆอ่ะชอบชอบจุดนี้เหมือนกัน น่าจะเป็นเลขอยู่นะ อืม เห็นเป็นเลขอะไร เป็นเพราะไฟป่ะ เราไม่เข้าไปข้างในเลยเนาะ แป้งก็หมดเนาะ แป้งหมดหมดเลย หมดเกลี้ยงเลย ไม่ได้ซื้อแป้งมาด้วย
ขอสนับสนุนสปอนเซอร์แป้ง ยี่ห้อไหน
ไข่พร้อม ชอบโพเทคนะ
ยี่ห้อโปรคิด
โพเทคสีชมพู
โปรคิดต้องเข้าแล้วล่ะ
ใช่ชอบโพเทคสีชมพูนะครับน่าจะให้เลขดีนะแม่ตะเคียนน่าจะให้เลขดี เพราะว่าแป้งโพเทคสีชมพูหอมมาก
ตรง หนึ่งแปดสามของเมื่อกี้กลายเป็นหนึ่งเก้าสามไปแล้วที่มุงรูปไปรูปมา
ตัวนี้เหรอเป็นเลขเก้าเหรอ
อืม
เจ็ดเก้าสามหนึ่งเก้าสามเนาะ
เออ
หึเสียงอะไร
รู้นั่นแหละ เห็นไหมดังไหม
ดังดัง
ใช่
ดังอยู่ในรูเหรอ
อืม ใช่ เป็นหนึ่งเก้าสามไปละโอเค
เฮ้ยแต่ตรงตรงนี้เหมือนเจ็ดนะ เนี่ย
อืม
เหมือนเจ็ดนะ
โอเค ยิ่งยิ่งถูกยิ่งเป็นเลขเก้าอ่ะชัดเจนหนึ่งเก้าสาม
ข้างบนน่ะเหรอ
อืม อ่ะผมเอาตัวนี้แล้วนะผมไม่ผมไม่หาแล้วนะ
เอาตัวนั้นเลยเหรอ
นี่เออเอาหนึ่งเก้าสามนี่แหละ ถึงจะเป็นเลขคี่ทั้งหมดก็เอาแล้วนะต่อให้เป็นเจ็ดเก้าสามมันก็เลขคี่ทั้งหมดอยู่ดี
อืม
เอาว่าตัดเล่นแล้วกันเอาหนึ่งเก้าออกไปแล้วด้วย
ก็นั่นสิ
เออ
เลขออกไปแล้วทำไง
ก็เก้าสามแล้วกันเอา ไม่แน่หรอก นะ นี่ชัดเจนเลย โอเค เอาตามนี้นะครับ ผม
เอาแล้วเหรอ
เอาละเอาละเอาละ โอเค ก็ธูปมงคลนะครับก็ได้ออกมาครบทุกตัวแล้วเนาะพี่มง
ใช่
สองธูปมงคลกันไหม นี่ เลขที่ได้คือเลข
เลขอะไร
ผมมองไม่เห็นนะครับผมไม่มีไฟ
ไปที่เครื่องนะ
พี่มงมันกลับข้างไปแล้ว
อะไรที่กัดข้าว
อืม
มาดูนะเผื่อได้รับโชคกันนะครับส่วนตรงนี้ท่านผู้ชม
นี่นะครับเป็นหก
อุ้ยตรงนี้ท่านผู้ชม
หกสองสามเนาะ
เป็นห้า
นี่อันเลขทุ่มคนออกมาแล้วเป็นหก เป็นหกเป็นสองเป็นสามนะครับเลขสวยงามมากเลย
ศูนย์เก้า ชมนี่เลขห้า
หกสองสามนี่
ศูนย์
ใครสนใจเอาเลขนี้ไปก็ได้นะครับ
เก้า อุ้ย ท่านผู้ชมเลขชัดห้าศูนย์เก้านะครับ เสียงอะไร
เสียงนกในรู
โอ้ท่านผู้ชมเสียง มีเสียงนะนี้
หก สองสามนี่ ถูกแน่นอนนี่นกในรูเป็นประกัน นี่คือเสียงมันนะครับเนี่ย
ท่านผู้ชมผมจะบอกตรงนี้นะก็จะมีเลขอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเลขเก้านะครับเลขเก้าเลขสามนะผมเป็นเสียงพระตรงนี้นะเลขเก้า เลขสาม
ก็วันนี้นะครับสำหรับแม่ตะเคียนเงินแสนนะแม่ตะเคียนอ่า อ่าตรงเรือแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนไทรทองแม่ตะเคียนแม่ย่านางเนาะก็จะเลขประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ เลขก็ไม่เยอะเนาะประมาณสามประมาณสี่ชุดเองก็ใครสนใจเอาชุดพวกนี้เนาะไปซื้อเล่นตัดเนาะ ก็เชิญได้นะขอให้ได้รับโชคเนาะขอให้ได้เหมือนน้องอองเนาะเงินแสนเนาะสำหรับนี้ครับช่องบ่าวคนใหม่นะครับช่องพี่มงคนส่องเลขนะครับแล้วก็น้องอองไม่มานะครับติดตามด้วยครับมาดูอองก็ต้องลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้นะครับไอ้เราก็ลาไปก่อนกับแม่ตะเคียนวัดบางแก้วนะครับ
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีคร
บ๊ายบายครัับ
บอ่าพี่มง พี่มงลาคนหน่อยบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย อ่า เดี๋ยวเราลาไปกับนี่เลย มาแล้วนะครับขอให้ทุกคนรวยๆโตๆทันใจเหมือนหลวงพ่อโตทันใจครับ